บทที่ เจ็ดห้าหนึ่งแปด เจ็ดห้าหนึ่งเก้า เสียงถอนหายใจของหลี่ย่าหลินไม่ได้กระตุ้นให้เย่เฉินครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ แต่เขากลับรู้สึกกดดันขึ้นมาในสายตาของหลี่ย่าหลินอีกฝ่ายมีความสามารถเทียบเท่ากับพ่อแม่ของเขา ความคิดแรกของเขาคือด้วยความสามารถอันน่าเกรงขามของพวกเขาที่กล่าวมานั้น ฉันจะยังหาเซียวซูรานเจอได้หรือไม่ ตัวหลี่ย่าหลินเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก เขาเพียงถอนหายใจคิดว่าสำหรับคนอย่างเขาเขารู้จักแค่พ่อกับแม่ของเย่เฉินเท่านั้นจริงๆที่มีความสามารถเช่นนี้ และเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าทั้งคู่จะยังมีชีวิตอยู่ เย่เฉินอดถอนหายใจไม่ได้และพูดว่า นักสืบหลี่พวกเขาสร้างม่านควันไว้มากมายทิ้งร่องรอยทั้งจริงและเท็จไว้มากมาย เราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปดี หลี่ย่าหลินหยุดไปครู่หนึ่งแล้วถาม อาจารย์เย่ท่านตั้งใจจะตามมาหาคุณหญิงเย่หรือไม่ เย่เฉินโพล่งออกมา แน่นอนข้าจะตามมาหานางให้เจอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลี่ย่าหลินยิ้ม งั้นก็ไม่ต้องกังวลมากไปฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยคุณหาเบาะแสจนกว่าจะเจอคุณนายเย่ เย่เฉินรู้สึกโล่งใจเมื่อได้รู้ถึงนิสัยและความสามารถของหลี่ย่าหลิน คำพูดของเขาทำให้เขารู้สึกอุ่นใจขึ้นอย่างน้อยก็ครึ่งทาง จุดจุดฮิวสตันสหรัฐอเมริกาและเมลเบิร์นอยู่ห่างกันเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เครื่องบินของครอบครัวอันที่หลี่ย่าหลินนั่งมาจะต้องหยุดเพื่อเติมน้ำมัน ดังนั้นการเดินทางทั้งหมดจึงใช้เวลาอย่างน้อย สิบเจ็ดถึงสิบแปด ชั่วโมง เย่เฉินไม่มีประสบการณ์ในการสืบสวนคดี และเมื่อหลี่ย่าหลินไม่อยู่เขาจึงเริ่มต้นได้อย่างงุ่มง่ามด้วยการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด พยายามติดตามความเคลื่อนไหวของถังซือไห่ก่อน แต่ถังซือไห่กลับระมัดระวังตัวมากว่าที่เย่เฉินจะจินตนาการได้ อย่างแรกภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดของโรงพยาบาลใช้งานไม่ได้ ทางโรงพยาบาลระบุว่าสาเหตุเกิดจากไวรัสในห้องคอมพิวเตอร์ ทำให้ฮาร์ดไดรฟ์ที่เก็บภาพเสียหายและแทบจะกู้คืนข้อมูลไม่ได้ ประการที่สอง ภาพจากกล้องวงจรปิดรอบโรงพยาบาลถูกทำลายก่อนเกิดเหตุ มีคนยิงกระสุนตะกั่วจากปืนลมจนเลนส์กล้องแตกหรือสายส่งไฟฟ้าขาด กระสุนตะกั่วเหล่านี้ทำงานด้วยแก๊สอัดซึ่งไม่มีดินปืน และยิงออกมาได้อย่างเงียบเชียบแม้จะไม่ทรงพลังเท่าปืนจริง แต่แรงถีบกลับที่เกือบเป็นศูนย์ทำให้แม่นยำอย่างเหลือเชื่อเมื่อใช้กับปืนลมและกล้องเล็งที่มีความแม่นยำสูง อาวุธปืนประเภทนี้ถูกกฎหมายในหลายประเทศและมีจำนวนมากกว่าปืนจริงมาก เกษตรกรจำนวนมากใช้ล่าหนูและหมาป่า การยิงเพียงนัดเดียวจากระยะร้อยหรือสองร้อยเมตรสามารถเจาะกะโหลกหนูได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่การทำลายเลนส์หรือสายเคเบิลไม่ใช่ปัญหา ยิ่งไปกว่านั้นระยะและมุมของกล้องมักจำกัดดังนั้นหากผู้โจมตีวางตำแหน่งและระยะห่างอย่างระมัดระวัง การยิงจากด้านข้างก็อาจไม่ถูกตรวจจับได้ ระยะการเฝ้าระวังของเมลเบิร์นต่ำกว่าเมืองใหญ่ๆของจีนมากอยู่แล้ว และหลายพื้นที่ยังไม่มีระบบเฝ้าระวังข้ามระบบ ดังนั้นหากกล้องถูกทำลายพื้นที่นั้นจะกลายเป็นจุดบอดนี่คือเหตุผลที่ตำรวจไม่สามารถหาพยานหลักฐานหรือเบาะแสใดๆได้ ขณะที่เย่เฉินกำลังสิ้นหวัง ถังซือไห่ได้ออกเดินทางจากสนามบินพอร์ตเฮดแลนด์ มุ่งหน้าสู่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นแล้วทันทีที่เดินทางเข้าประเทศออสเตรเลีย เขาก็เดินทางเข้าสนามบินโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกครั้งตามข้อตกลงของอันเฉิงฉี เขาออกเดินทางด้วยเครื่องบินขนส่งสินค้าพิเศษ วิธีการออกเดินทางนี้ทำให้ถังซื่อไห่แทบจะซ่อนตัวอยู่ได้ ทำให้ไม่สามารถติดตามตัวเขาได้ง่ายๆ หากไม่สามารถหาบุคคลสำคัญและดึงข้อมูลจากบุคคลเหล่านั้นมาได้ พวกเขาก็จะไม่รู้เรื่องรู้ราวใดๆเลยในขณะเดียวกัน วัดคินคาคุจิในเกียวโตซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่น ก็ถูกปิดตายโดยสมบูรณ์โดยปกติแล้ววัดคินคาคุจิจะได้รับการบูรณะทุกๆ หนึ่งหรือสองปีแต่งานส่วนใหญ่นั้นค่อนข้างเล็กน้อย ประกอบด้วยการทาสีใหม่ การลงทองและการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆ ซึ่งอาจเสร็จสิ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่คืน อย่างไรก็ตามในครั้งนี้วัดคินคาคุจิประกาศว่าอาคารหลายหลังซึ่งมีอายุมากแล้ว มีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอย่างมาก และจะต้องได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ ซึ่งจำเป็นต้องปิดให้บริการอย่างน้อยหนึ่งเดือนครึ่ง อันเฉิงฉีได้เข้ามาพำนักณที่แห่งนี้ ส่วนพระจิงชิงได้เดินทางมาถึงอย่างลับๆไม่กี่วันก่อนหน้านี้ โดยได้ติดต่อสื่อสารกับศิษย์ของท่าน ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดคินคาคุจิไว้แล้ว พระคงอินเจ้าอาวาสวัดคินคาคุจิเป็นพระภิกษุอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีผู้มีคุณธรรมอันสูงส่งแม้พลังของท่านจะลดลงแต่ความศรัทธาในพระพุทธศาสนายังคงไม่เสื่อมคลาย ศิษย์ของท่านเคยให้ชมวิดีโอการบรรยายของอาจารย์จิงชิง และพระคงอินนั้นประทับใจอย่างยิ่งในความเข้าใจอันลึกซึ้งของท่านในธรรมะ ด้วยความเชื่อมั่นว่าหลังจากบวชมา หนึ่งร้อยสิบ ปีความเข้าใจในธรรมะของท่านยังคงมีเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจิงชิง ท่านจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะรับจิงชิงเป็นอาจารย์ เป็นผู้นำทางสุดท้ายปีที่แล้วพระคงอินเดินทางไปที่ภูเขาภูถัวด้วยตนเอง โดยอ้างว่าเพื่ออำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนทางพุทธศาสนาระหว่างพระภิกษุชาวจีนและชาวญี่ปุ่น แต่ในความเป็นจริงแล้วท่านเดินทางมาเพื่อพบกับอาจารย์จิงชิงและเสนอตัวเป็นศิษย์ด้วยตนเอง ในตอนแรกอาจารย์จิงชิงปฏิเสธ แต่พระคงอินผู้หลงไหลในธรรมะที่จิงชิงอธิบายอย่างลึกซึ้ง ไม่เพียงแต่คุกเข่าลงต่อหน้าอาจารย์จิงชิงและวิงวอนเท่านั้น แต่ยังยอมรับอย่างเคร่งขรึมต่อหน้าสื่อทั้งจีนและญี่ปุ่นด้วย การกระทำของพระคงอินไม่ได้มีเจตนาที่จะบีบบังคับทางศีลธรรม เขาเป็นผู้นำในแวดวงวิชาการพุทธศาสนาของญี่ปุ่น และการยอมรับการฝึกฝนของอาจารย์จิงชิง ซึ่งยังเป็นผู้เยาว์อย่างเปิดเผย แม้จะทำให้ดูลดทอนสถานะของท่านต่อชุมชนโดยรวม อย่างไรก็ตาม เขายังคงไม่กังวลโดยเชื่อมั่นในสุภาษิตจีนที่ว่า หากได้ยินความจริงในตอนเช้า ก็อาจตายในตอนเย็น เขาหวังว่าในช่วงบั้นปลายชีวิต เขาจะได้มีโอกาสเข้าใจคำสอนทางพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งที่สุดที่มีอยู่ในปัจจุบัน เพราะคัมภีร์ทางพุทธศาสนาซึ่งมีมาหลายพันปีแล้วนั้น ไม่สามารถเข้าถึงได้สำหรับทุกคนอีกต่อไป ยิ่งศึกษาลึกซึ้งมากเท่าไหร่ ความเข้าใจก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้น และเช่นเดียวกับการปฏิบัติธรรมทางพุทธศาสนา แม้แต่ความก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมาก อาจารย์จิงชิงเกรงว่าการกระทำของพระคงอินจะก่อให้เกิดเสียงดังและดึงดูดความสนใจโดยไม่จำเป็น เขาจึงจำใจยอมรับพระคงอินเป็นศิษย์นอกระบบ โดยสอนธรรมะให้ แต่ยังคงรักษาความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับศิษย์ไว้เป็นความลับ พระคงอินปฏิบัติธรรมมาหนึ่งร้อยสิบปีและมีความศรัทธาอย่างแรงกล้า เมื่อจิงชิงตกลงสอนธรรมะให้เขาเขาจึงยอมทำตามทุกคำขออย่างเต็มใจ ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครนอกกว่ารู้ว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์แบบอาจารย์กับศิษย์ แม้อายุจะต่างกันมากหลายสิบปีเมื่อไม่กี่วันก่อน เมื่อทราบว่าจิงชิงประสงค์จะหลบภัยมาที่วัดคิงกะกุจิสักระยะหนึ่ง เขาจึงรีบจัดการบูรณะวัดในทันที และสงวนลานอันเงียบสงบที่สุดแห่งหนึ่งไว้สำหรับจิงชิง เขาไม่เพียงแต่งดเว้นการเยี่ยมเยือนเท่านั้น แต่ยังห้ามมิให้ผู้ใดในวัดได้เข้าใกล้โดยเด็ดขาด กลุ่มของอันเฉิงฉีและซิสเตอร์ซุนจึงได้เข้ามาพำนัก ณ วัดแห่งนี้เป็นการชั่วคราวขณะนั้นเองจิงชิง ซึ่งกำลังคุยเรื่องพระพุทธศาสนากับพระคงอินในห้องปฏิบัติธรรม อันเฉิงฉีอยู่คนเดียวในลานบ้านพลางครุ่นคิดพลางมองต้นสนเก่าแก่ที่เพิ่งแตกหน่อ ซิสเตอร์ซุนเดินข้ามทางเดินในลานบ้านและเดินอย่างรวดเร็วไปข้างหน้า เธอกระซิบอย่างเคารพว่า ท่านหญิงซือไห่ออกเดินทางแล้ว คาดว่าจะถึงโอซาก้าในอีกแปดชั่วโมง ดิฉันได้นัดคนไปรับเขาและจะพาเขากลับเกียวโตโดยเร็วที่สุด อันเฉิงฉีพยักหน้าและถามว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างเฉินเอ๋อทำอย่างไรบ้าง ซิสเตอร์ซุนกล่าวว่า ท่านชายน้อยได้เตรียมคนไว้หลายคนเพื่อสืบสวนที่จีนแล้ว และตระกูลอิโตะก็ได้ส่งนินจามาช่วยเขาด้วย อันเฉิงฉีพูดเบาๆว่า ไม่เป็นไรปล่อยให้พวกเขาสืบสวนไปเถอะไม่ว่าจะสืบสวนยังไงเบาะแสก็จะถูกเปิดเผยในจุดสำคัญหอลายจุด ด้วยเบรกเกอร์วงจรมากมายขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะทำให้ล้มเหลว ซิสเตอร์ซุนเสริมว่า แต่ดิฉันเพิ่งได้ยินมาว่าสารวัตรหลี่จากฮิวสตันกำลังไปเมลเบิร์น อันเฉิงฉีขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วโพล่งออกมา สารวัตรหลี่ หลี่ย่าหลินใช่ไหม ใช่ พี่สาวซุนพยักหน้า ท่านชายน้อยของเราช่วยชีวิตเขาไว้ ข้าคิดว่าถึงเวลาที่เขาต้องตอบแทนน้ำใจของเขาแล้ว อันเฉิงฉีเม้มริมฝีปากครู่หนึ่งแล้วกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า ย่าหลินเป็นปัญหาสำหรับเราสำหรับเขาตราบใดที่เขายังมีเวลาว่างคดีใดๆเขาก็สามารถคลี่คลายได้การสืบสวนหาพวกเราไม่น่าจะเป็นเรื่องยาก ด้วยความสามารถของเขาหนึ่งหรือสองปีก็เพียงพอแล้ว พี่สาวซุนกล่าวอย่างกังวล หนึ่งหรือสองปีนั้นสั้นเกินไป โอกาสที่นายน้อยจะก้าวข้ามสมาคมโปชิงได้ภายในหนึ่งหรือสองปีนั้นถือว่าน้อยมาก จุดจุดอัญประกาศคู่ อันเฉิงฉียิ้มและกล่าวว่า ไม่เป็นไรย่าหลินเป็นคนฉลาด ถ้าเขาพบเบาะแสที่แท้จริงของเรา ข้าจะไปพบเขาเองปกติเขาจะให้เกียรติข้าเสมอ ณ จุดนี้สีหน้าของนางก็เคร่งขรึมและกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า ไม่ว่าจะอย่างไรสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าปล่อยให้เฉินเอ๋อพัฒนาไปช้าเกินไป อูเฟยหอยานเหลือเวลาอีกไม่มากในอนาคตนางจะยิ่งบ้าคลั่งและวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆเฉินเอ๋อต้องเตรียมพร้อมให้พร้อมอยู่เสมอ มิเช่นนั้นเมื่ออูเฟยหอยานตั้งใจจะทำอะไรก็ตาม ตระกูลอันและตระกูลเย่จะต้องตกเป็นเป้าหมายของนาง